หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบเอ็ด เรื่องการคมนาคมที่ทันสมัย ระดับชั้นอนุบาลสาม
การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม การเดินทางไปที่ต่างๆ ต้องใช้ยานพาหนะพาไป ทางบก รถยนต์รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดิน ทางน้ำเราใช้เรือพาไป เรือล่องเร็วไวในแม่น้ำลำคลอง ทางอากาศเราไปเครื่องบิน รวดเร็วทันใจและปลอดภัย ทุกเส้นทางคือการคมนาคม
การคมนาคมเป็นการเดินทาง ติดต่อ ขนส่งคนและสิ่งของต่างๆ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ซึ่งการคมนาคมมีสามประเภท ได้แก่ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ การคมนาคมทางบก คือการเดินทางบนท้องถนนโดยใช้ยานพาหนะชนิดต่างๆ เราไปดูยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางบกกันเลยค่ะ รถยนต์ประเภทต่างๆ เช่น รถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ รถบัส หรือรถเมล์ รถบรรทุก รถสองแถว รถตุ๊กตุ๊ก รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน และยังรวมไปถึงรถไฟแบบธรรมดา รถไฟฟ้า และรถไฟฟ้าใต้ดิน การคมนาคมทางอากาศ คือการลำเลียงคน สัตว์ และสิ่งของจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่ในอากาศ เราไปดูยานพาหนะที่ใช้เดินทางทางอากาศกันเลยค่ะ เครื่องบินชนิดต่างๆ เฮลิคอปเตอร์ บอลลูน จรวด และยานอวกาศ ต่อไปนะคะ เป็นการคมนาคมทางน้ำ คือการเดินทางโดยผ่านเส้นทางน้ำ แม่น้ำ ลำคลอง โดยใช้ยานพาหนะต่างๆ เราไปดูกันนะคะว่ายานพาหนะทางน้ำมีอะไรบ้าง เรือใบ เรือสำเภา เรือสำราญหรือเรือยอชต์ เรือข้ามฟาก เรือขนสินค้า เรือดำน้ำ เรือประมง เรือหางยาว และแพ เด็กๆได้รู้จักการคมนาคมทั้งสามประเภทแล้ว ต่อไปเด็กๆมาทำความรู้จักกับสัญญาณไฟจราจรกันนะคะ สัญญาณไฟจราจร จะมีด้วยกันสามสี มีสีแดง สีเหลือง และสีเขียว สัญญาณไฟนั้นสำคัญไฉน สัญญาณไฟสีแดง หมายถึงให้หยุดรถ สัญญาณไฟสีเหลือง หมายถึงให้เตรียมหยุดรถ สัญญาณไฟสีเขียว หมายถึงอนุญาตให้ขับรถผ่านไปได้ ท้ายคลิปวิดีโอ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คำคล้องจองใกล้ไกลไปได้สามทาง เดินทางไปไหน จะใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ลงเรือทางน้ำ เครื่องบินทุกลำ ทางอากาศเอย